สวัสดีครับ วันนี้น้องทวินเดินทางมาที่อำเภอน้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ เพื่อนๆรู้ไหมครับที่ จังหวัดเพชรบูรณ์นี้ มีแหล่งท่องเที่ยวทางธรณี วิทยาถึง 25 แห่งเลยนะครับ และตอนนี้น้องดวินอยู่ที่เลยดัน หลาดหินมหัศจรรย์ที่มีความสวยงามแปลกตา จะเกิดจากการกัดกร่อนของน้ำทำให้หินมีรูปร่างต่างๆ ทั้งหลุมเล็กใหญ่ รีวงกลม ถ้ามาที่เลยด้านนี้จะได้สัมผัสธรรมชาติ ยังมีลำธารน้ำให้เล่น สดชื่นชุ่มฉ่ำ ป้าแล้วก็ขอถอดรองเท้าลงไปแช่น้ำก่อนนะครับ บอกเลยใครเป็นสายนักท่องเที่ยวผจญภัยมาที่นี่เลย คุณจะได้สัมผัสกับธรรมชาติ แช่น้ำเย็นๆผ่อนคลาย การพาตัวเองมาอยู่ใกล้ชิดธรรมชาติ สงบจิตสงบใจ หลีกหนีจากความวุ่นวาย สู่ธรรมชาติแล้วป่ากว้างใหญ่ หลังจากเล่นน้ำที่เลยด้านเสร็จ น้องวินจะพาเพื่อนๆไปชม อีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวของน้ำหนาว นั่นก็คือถ้ำใหญ่น้ำหนาวครับ ที่นี่เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติครับ บรรยากาศร่มรื่น เดินชมต้นไม้น้อยใหญ่ เหมาะกับการมา เที่ยวเล่นและพักผ่อน การเดินก็ไม่ลำบากแล้วไม่ไกลครับ น้องดาวินเดินสลับกับวิ่ง แป๊บเดียวก็ถึงปากถ้ำครับ เดินขึ้นบันไดไปแล้วจะพบกับโถงของถ้ำ มีหินงอกหินย้อย สวยงามแปลกตา นี่เป็นครั้งแรกของน้องดาวินเลยนะครับ ที่ได้เข้ามาในถ้ำ ทางในถ้ำก็จะมืด เราต้องใช้ไฟฉายส่องทาง แต่ข้างในถ้ำอากาศเย็นมาก เหมือนติดแอร์เลยครับ การเดินทางของน้องดาวินในวันนี้ ทั้งสนุกแล้วได้เรียนรู้ธรรมชาติ ถ้าครั้งหน้าน้องดาวินจะเดินทางไปที่ไหนอีก ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแจ้งเตือนกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ